สวัสดีค่ะ Natty Review วันนี้นะคะที่จะพาทุกคนมาดูวิธีการติดตั้งซับบนยางอะไหล่ที่แท้ทรูเลยค่ะ คันนี้นะคะ เราไม่ได้นำซับที่แบบเป็นซับสำเร็จเป็น sub box อยู่แล้วมาติดไว้บนยางอะไหล่แต่ว่าเป็นซับขนาด สิบ นิ้วจริง ๆ เลย แล้วก็มาสร้างตู้ให้กับตัวซับติดตั้งไว้บนยางอะไหล่ขับไปไหนนะคะ ต้องการใช้งานยางอะไหล่ก็ยังสามารถใช้ได้คงเดิมค่ะ ตามที่มาดูใกล้ๆกันมา ตรงกลางนะคะก็จะเป็นซับขนาด สิบ นิ้วของเราค่ะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเราก็สร้างเป็นตู้ที่ได้ปริมาตรนะคะทำให้ตัวซับเนี่ยเขายังสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างหนักแน่นแล้วก็ทรงพลังค่ะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวตู้ทั้งตู้เนี่ยยังสามารถยกออกมาได้ด้วยนะคะ ขับไปไหนเกิดเหตุการณ์อะไรไม่คาดฝันเนี่ยใช้งานยางอะไหล่ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านบนนะคะเราก็บิวขึ้นมาใหม่หมดเลยค่ะ ใช้วัสดุก็คือเป็นไม้แล้วก็หุ้มด้วยพรมสีดำอีกทีนึงนะคะ ในส่วนของบริเวณตรงกลางนะคะ เราก็ทำเป็นชิ้นงานขึ้นมาให้ดูสวยงามค่ะ แล้วก็ผสมผสานกับวัสดุก็คือเป็นตัวตะแกรงเองทำให้เวลาเราเปิดเพลงเนี่ยซาวสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาอย่างไร้การบดบังค่ะ ในส่วนของพื้นที่ด้านบนนะคะ ที่เห็นกันอยู่นี้เราก็ยังสามารถวางทุกอย่างใช้งานทุกอย่างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คันนี้นะคะต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าคุณลูกค้าเนี่ยใช้งานบริการกับทางเรา Rocket Sound เนี่ยมายาวนานแล้ว คันแรกเนี่ยเริ่มต้นที่ปี สี่เก้า เลย แล้วก็เป็นระบบเสียงชุดนี้เลยค่ะ ก็ติดตั้งแล้วก็ใช้งานมายาวๆ แล้วคุณลูกค้าก็ชอบกับเสียงที่ทางเรา Rocket Sound set up ไปให้ตั้งแต่ตอนแรก เปลี่ยนรถคันที่สองนะคะ ก็ยังนำชุดระบบชุดเครื่องเสียงเดิมเนี่ยไปใช้คันที่สอง และคันนี้ค่ะก็เป็นคันที่สามแล้วค่ะ ก็ย้ายจากรถคันที่สองเนี่ยมาติดตั้งในคันนี้เป็นคันที่สามค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Head Unit เนี่ยคุณลูกค้าใช้เป็น Head Unit เดิมๆติดรถมาเลยค่ะ เชื่อมสัญญาณเข้าตัว processor ของ Mosconi รุ่น สี่ สอง หก ตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ลูกค้าเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็การติดตั้งตัว processor เนี่ยทำให้มิติแล้วก็บรรยากาศในการฟังในรถยนต์เนี่ยสมจริงมากยิ่งขึ้น เหมือนคุณเข้าไปฟังอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆเลยค่ะ จากตัว processor เองเราก็จะเชื่อมสัญญาณเข้า amplifier ทั้งสองตัวนะคะ ติดตั้งเป็นระบบ bi-amp ค่ะ แอมตัวแรกเนี่ยใช้เป็นแอมขับลำโพงกลางแหลม ก็ใช้ขับลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าแล้วก็คู่หลัง คู่หน้าเสียงกลางติดตั้งในช่องเดิมๆของบานประตูเลยค่ะ ในส่วนของ tweeter เองนะคะ ก็ติดตั้งในช่องเดิมของรถที่บริเวณคอนโซลทางด้านหน้าค่ะ ในส่วนของคู่หลังนะคะลำโพงแยกชิ้นสองทางก็ติดตั้งในบริเวณบานประตูทั้งคู่เลยค่ะ ในส่วนของแอมตัวที่สองนะคะ จะใช้สำหรับขับ Subwoofer ที่ติดตั้งอยู่บริเวณนี้เลยค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยคุณลูกค้ายังเพิ่มเติมในส่วนของแผ่น damp ของ Prism เป็นรุ่น พี ดี เอ สิบสอง ด้วยค่ะ ติดตั้งที่บริเวณบานประตูทั้ง สี่ บานเลย การติดตั้งตำแหน่งนี้เนี่ยจะเป็นการกั้นห้องให้กับตัวลำโพง ให้ลำโพงเนี่ยสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่มีการสั่นค้างค่ะ เพิ่มเติมไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ก็คือบริเวณนี้เลยมาดูกันชึบๆในส่วนของบริเวณรอบๆด้านล่างของยางอะไหล่เลยค่ะ ก็มีการติดตั้งแผ่น damp เอาไว้ด้วยนะคะ การติดตั้งบริเวณตำแหน่งนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะช่วยลดการสั่นสะเทือนของตู้ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เวลาซับทำงานเนี่ยถ่ายทอดเสียงออกมาก็จะไม่มีการสั่นคลางด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการติดตั้งซับในยางอะไหล่ที่นำซับจริงๆเลยนะคะ ขนาด สิบ นิ้ว ตีตู้ให้ได้ปริมาตรมาติดตั้งไว้บนยางอะไหล่ที่เตรียมมาฝากในวันนี้ ชอบยังไงหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เรา Rocket Sound อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง Facebook Rocket Sound Thailand Line at at Rocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ทุกๆวันเลยค่ะ ชอบยังไงอย่าลืมกด subscribe ให้ติ๊กนิดนึงนะ มีอะไรดีมาฝากใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ